มึงเข้าไปทวงตังค์มัน
ทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ พี่ไม่ไปจัดการเองล่ะ
โอ้ย มึงไม่คิดจะฝึกไว้ไงวะ อีกหน่อยมึงต้องดูแลธุรกิจแทนกูเนี่ย ไปดิโอกาสมาถึงแล้วทำหน้าดุๆ แล้วก็เดินเข้าไปทวงตังค์มันไป
ทำยังไงอะหน้าดูๆอะ
ลองทำสิ ให้มันดุกว่านี้เลย ดุดุ นั่นแหละ ไปสิ ทั้งกินปากทั้งกินตัว
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะหิวจะตายห่าอยู่แล้ว เออเฮ้ยไอ้
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้งวนลี มึงมาทำไมวะ เข้าไปสิ
ทำไมไม่เข้าไปทวงด้วยกันน่ะ มันจะได้ดูน่าเชื่อถือนะ
มึงขัดคำสั่งกูเหรอฮะ กูลูกพี่มึงนะเว้ย ไป
มีอะไร
อุ้ย ตะคอกลืมเลย
มาสักที คิดว่าจะได้กินชาติหน้า
เฮ้ย มาทวงเงินค่าเครื่องเส้นไหว้เจ้าพ่อเสือดำ
ใครติดเงินมึง เฮ้อ กูไม่แดกแล้วมีแต่น้ำลายมึงเต็มเลย เฮ้ย ไม่ต้องแดกกันแล้ว
อย่าเครียดอย่าเครียด
เฮ้ย นี่มึงคิดยังไงอะมาตีกระบาลกูอะถ้ากูเยี่ยวรดที่นอนมึงจะทำยังไงเฮ้ยไอ้เวร
โอ้ย